นี่ นะ ควานเอ๋ย ควานทูม ควานเทียนกำลังลองลอย คอยคอยน้อจางหาย นะโอมปะมา คือคุณแม่ทาวินเทพราชนี่ละโน โอมปะมา คือคุณแม่ทาวินเทพราชตายจากลูกเต้า และหลานนะบ่เต้าขึ้นน้อแม่เอ้ย ย้อนความตายบ่อาจเปิ่นตื่นขึ้นมา ได้เห็นหน้า แม่เอ้ยย้อนความตายมาได้พันผ้ากะจำจางว่าห่างไกลน้อแม่เอ้ย ละแม่นางเอ้ยนะเหลือ แต่โกดกระดูกเจ้า เหลือ แต่รูปภาพเจ้าพอให้ลูกหลานได้กำไหวละเลิกเถิง เมื่อนี้น้อง คุณ นางสุทินนายสมศรีชัยมูลบุตรสาวบุญเคยนายประเวทนางบุญช่วยที่ประหลาดบุตรชายบุตรสะใภ้ นางสาวหนูเพียรที่ประหลาดบุตรสาว นางหนูแดงที่พระราชนายสุภาพปทุมราช บุตรสาวบุตรเคยนางแพงสีที่พระราชนายสมานพึงโพ บุตรสาวบุตรเคย นางขวัญใจนายกันตะพลสวดพิมพ์สีบุตรสาวบุญเคย พร้อมบุตรหลานและญาติพี่น้อง ทุกทุกคน เอ้ยเมื่อนี้ไทยพี่น้องได้มาโฮมตมกุศลคน แม่เอ๋ย เมื่อนี้เพิ่นก็มาหลายหล่นมนทนได้มาโหมนาง ละแม่เอ้ยย้อนเพิ่นเห็นฮอดเจ้าหลายจึงได้แต่งกองพลา โอเดียทานไปหาคุณแม่ทวินเทพราชนี้ได้ประกาศวัน วิญญาณเจ้าให้ตาวมา ลามาเด้อ
จับผ้าเวียนเด้อมือจับผ้าเข่าแล้วก็เอิ้นว่ามาเด้อแม่ทวินให้มาเอากองบุญมาฮอดใส่ก็มาทอน เออให้มาฮอดบ้านกินข้าวน้ำลูกน้ำหลานเมื่อนี้ลูกหลานเฮ็ดบุญให้อุทิศทานหา
เอ อเราตามมาเด้อดวงวิญญาณคุณแม่ ทาวินที่พาลาดเมื่อได้ยินเสียงของนะดังไปโยงโยงบ้านเลขที่สามสิบเอ็ดหมู่สองบ้านน้องกี่เห็นนี่ละเดิม เดี๋ยวนี้โนเสียงจานมาไกลสีได้เอื้อนในมาตอนดองยานั้น เดี๋ยวนี้โน โน เดี๋ยวนี้น้อนางโสทินนายสมศรีชัยมูลบุตรสาวบุญเคยนายประเวทนางบุญช่วยเทพราชบุตรชายบุตรสะภัย นางสาวหนูเพชรเทพราชบุตรสาว นางหนูแดงเทพราชนายสุภัทรปทุมราชบุตรสาวและบุตรเขย นางแมงเสียเทมราชนายโสสามานพึงโพบุตรสาวบุญเขย นางขวัญใจนายกันตพลสุดพิมพ์สีบุตรสาวและบุตรเขยพร้อมบุตรหลานญาติพี่น้อง ได้ตกแต่งกอง อาถาและกองโหดแต่งทานไปหาเจ้านะว่ามาเด้อ ละมาเด้อดวงวิญญาณคุณแม่ทาวินเทพราชเอ้ย มา รับเอากองบุญสร้างพลาทานลูกหลานได้ตกแต่ง จากกันไปแต่เพียงกายส่วนหัวใจ ลูกหลานยังคิดฮอดเจ้า คิดฮอดความดีเจ้าจังแม่นหลายน้อเมียเอ้ย ละแม่เอ้ยลูกเต้า และหลานยังละเลิกถึงบ่จางนายจากกันไปยังได้เลิกถึง ที่มาส่งอำนวยพร ว่ามาเด้อดวงวิญญาณเอ้ยคุณแม่ทวินพิมพลานเอ้ย ว่ามาเด้อดวงวิญญาณคุณแม่ทาวินเทพลันให้มาเอา กองบุญสร้างพระลาทานไปอยู่ ทรง เอากองบุญไปจ้างโยมพี่บ้านท่านผู้ใหญ่จ้างให้เพิ่นพาไป เมืองสวรรค์สันฟ้าวิมานแก้วเสวยสูงเด้อแม่เด้อ ให้แม่นี้ไป ดีเด้อ ให้แม่ไปสู่สุคติอย่าได้หลงกองบุญที่ลูกหลานอุทิศทานหนอข้าวนี้ ให้เจ้ามีพระลาลนเกิดเป็นคนนอศาสตร์ใหม่ อย่าได้จนอย่าได้ให้ กันทุกข์แท้ว่าสิ่งใด ชาตินี้น้อ แม่เอ๋ย ชาตินี้น้อบ่อยากจากก็จำใจละแม่เอ๋ยอันสังขารคนมันเฒ่าสังขารเฮามีแต่เปื่อยอยู่น้ำกันเรื่อยเรื่อยก็จำห่างว่าห่างนี้ อยากอยู่ น้ำเจ้าคือแต่กี้ แต่จำพางบ่อยากจากก็จำใจละแม่เอ๋ย ความตายน้อมัน นบ่เอาไผดอกจากเสียง โยนอยากน้อยเห็นลูกหลานใหญ่เป็นผู้โตเป็นเท้าเป็นสาวแล้วก็บ่ฟัง อ่านว่าความตายมาแล่นกำมาแล่นไก่ก็บ่อยู่ น้อแม่เอ้ยลมหายใจวูวู เฮือกสุดท้ายอะไรหล่นหลังน้ำตา ว่าลูกคนนั้นว่าลูกผู้ใหญ่ผู้น้อยคนนี้ ว่าบักหำมาละยัง อีลามาละยังลูกมาหอนละยังอยากเห็นหน้าครั้งสุดท้ายว่าเหนียววน ลาลูกหลานได้แต่งขันดอกไม้ เอาไว้แต่ใส่มือ ให้แม่ไปไหว้ องค์ธรรมสัมมาสังฆเจ้า ให้ใจน้อมว่าต่อบุญ แล้วก็อธิษฐานใจมันลูกชายหญิงสิตำลำลงวงตะกุลได้หนุนอยู่สิซอยสู้น้อยซอยคำเอาหลักธรรมได้สอนสร้าง คันเป็นลูกชายสิบวชแทนคุณหวังกับปนาผลทรงพาลาไปหาเจ้า ส่วนว่าโลกผู้หญิง สิเอาต้นเขาได้บำเพ็ญเรียนอ่านเวียกการงานในสมแทว่าลูกสาวก่อนสิล้างไก่คนละกรรมมาให้แม่ไปดีเด้อ ให้แม่ไปดี อย่าได้ห่วงละเมื่อนำลูกหลานและลูกเต้า มันสิหอนดอกเดือดใจ ให้วิญญาณแม่อย่าได้ใจคอยดอกใจเยียงให้เหตุใจเที่ยงเที่ยงนะมา เอาบุญฟังเทศนำลูกเต้าเมื่อนี้ มาเอาบุญกองโหดน้ำลูกเต้าเมื่อนี้ ให้แม่มากินข้าวซาเด้อ ลาแม่นางเอ้ยมากินข้าวในพระเวนลูกหลานได้ตกแต่งมีทั้งแกงอมขัวลาบัวพร้อมกูโซเนว มีทั้งเงินคำแก้วเครื่องประดับดีกันตกแต่งมีทั้งฟ้าสานแก้วเพิ่งเทียนห่ออัดหลังใหญ่เสื้อผ้าเพสบายเครื่องเอ แม่นุ่งทรงแล้วคือสิโกดอกความไผ่แม่เอ๋ย ว่าวิญญาณคุณแม่ทวินเทพราชมาฮอดแล้ว เสียงแซวแซวว่าสาธุสาธุสาธุเด้อ สาธุเด้อเมื่อมาหอดแล้วขอให้แม่ได้โมทนาสาธุการ ในผลทานที่ลูกหลานได้ตกแต่งได้กินข้าวอิ่มแล้วแม่ได้กินน้ำอิ่มแล้วได้นุ่งทรงแหวนแก้วธรรมลงประดับดาดีตกแต่ง ขอ ให้ลูกกำแพงทั้งหลานลา หากเจ้านี่อย่าได้อึดอย่าได้อยากอย่าได้จนอย่าได้ต่ำกว่าคนกิจการใครงานเรื่องลวง ให้เจ้าได้หุ่งเฮืองรวยรวยยิ่งสุขีนี้คือคำอวยพรของเมียนะ สุดท้ายนี้ของลูกหลาน จงอะไรหักให้เทวดากลับสู่เมืองสวรรค์ฟ้า ให้เจ้ายืนยาวมัน สุขาวดีดอกแดน ยิ่งเด้อแม่เอ๋ย หากอนาคตศาสตร์ไม่ดอกมีจริง โลกใจหญิงขอตอบโต้กตัญญูอีกเถื่อไหม ชาตินี้จากกันไปอะไร หล่น ล้างน้ำตาเด้ โน ชาตินี้จากกันไปอะไรหล่นลังน้ำตาสาธุเด้อสาธุเด้อ กองพระสร้างได้เป็นหนทางให้แม่ย่างขึ้นไปเบิ่งถึงสวรรค์ ไปอยู่น้ำองค์เทวานเหล่านางสวรรค์พูนกองพลา กองโหนโนบุญแจเข้าในมือนี้ให้ไปหนุนอยู่เป็นน้ำบายโลกทาง เสียงของให้แม่มีแต่ความสุขสบายดี ให้ ให้หายหอนนะลาส่วนท้ายนี้ นะลูกหลานขอส่ง อำนวยพร สุดท้ายนี้ลูกหลานขอส่งอำนวยพรให้มียานยนต์แก้วให้เป็นแถวเป็นสั้นกับสู่วิมานสถานฟ้า หางบลาสางมีมากล้นก็ให้ดวงวิญญาณแม่ได้พ้นวัฏภัยในสงสาร ให้ได้ไปอยู่วิมานฟังธรรมนำองค์อินพุนเด้อเจ้า ให้ได้เอาตนเขาเป็นอริยบุคคลดอกทาง เสียงให้เจ้าพบแต่ความสุขเกียโน ลาภเลิศ เตือนมานุ โอ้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  โอ้ เด้ออีน้อย เด้อเด้อ